สามารถใช้คะแนนอะไรได้บ้างในการสอบเข้าวิศวกรรมศาสตร์จุฬาอินเตอร์ ใครไม่รู้มาฟังคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่จากจุฬาติวเตอร์ค่ะ น้องๆสามารถเลือกคะแนนอย่างใดอย่างหนึ่งในต่อไปนี้ในการยื่นเข้านะคะ part คะแนนภาษาอังกฤษ IELTS หก ขึ้นไป TOEFL IBT แปดสิบ ขึ้นไป CU-TEP แปดสิบ ขึ้นไป ในส่วนของคะแนนคณิตศาสตร์ SAT คณิต หกร้อยยี่สิบ ขึ้นไป CU-AAT คณิต สี่ร้อยแปดสิบ ขึ้นไป ACT Math ยี่สิบหก ขึ้นไป ด้านคะแนนวิทยาศาสตร์ CU-AT แปดร้อย ขึ้นไป ACT วิทยาศาสตร์ ยี่สิบห้า คะแนนขึ้นไปค่ะ น้องๆ คนไหนที่อยากศึกษาต่อทางด้านวิศวกรรมศาสตร์จุฬาอินเตอร์ ทางจุฬาติวเตอร์ของเรามีคอร์สดูแลทุกวิชาที่ต้องสอบ แถมยังมีการ train สอบสัมภาษณ์ให้ด้วย เรียกได้ว่าดูแลตั้งแต่วางแผนยันเป็นนิสิตจุฬาเลยทีเดียว ใครสนใจทักเข้ามาได้ที่แอปเขียว at sign จุฬาติวเตอร์ อย่าลืมใส่ at sign นะคะ